สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพระขุนแผนนะครับซึ่งมีการจัดสร้างขึ้นที่จังหวัดพัทลุง โดยพระมหาเคลื่อนนะครับแห่งวัดคูหาสวรรค์ จังหวัดพัทลุงท่านเริ่มสร้างพระนะวัตถุมงคลซึ่งเป็นพระขุนแผนเนี่ย ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในลักษณะพุทธศิลป์นะครับก็เป็นพระพุทธนั่ง ลักษณะคือประทับนั่งปางมารวิชัยก็คือชนะมาร การกดพิมพ์นี่คือคมชัดนะ อ อยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับด้านข้างก็จะเป็นลักษณะลายกระหนกนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของซุ้มซุ้มเรือนแก้ว ด้านล่างนะมีกุมารนะนอนรอง อยู่ตรง บริเวณใต้ของพระพุทธ นะด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลัง นะก็จะมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์นะครับก็คือพิมพ์ ยันจมนะครับแล้วก็พิมพ์ยันนูนแต่ในลักษณะความหมายนะก็คือ ที่อ่านในบันทึกก็จะเขียนว่าณมหาเมตตานะครับ บางองค์เนี่ยก็แก่ว่านอย่างเช่นองค์ที่นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะพระที่แก่ว่านนะครับ ในส่วนของบางองค์นะก็จะมีการทาชะเล็ก จำนวนการสร้างเนี่ยก็ น่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน องค์นะครับท่านทำแล้วก็แจกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในลักษณะของพระของขุนแผนของ มหาเคลื่อนแห่งวัดคูหาสวรรค์จะมีรายละเอียดนะหน้าตานะความคมชัดอย่างไร นะครับเรามองในส่วนของพระเนื้อว่านนะครับที่มีการจัดสร้างขึ้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปอายุพระผ่านไปเนี่ยก็จะมีความแห้ง ก็คือ ก็คือ ลักษณะคือเนื้อว่านจะคลายตัว นะครับนี่คือหน้าตานะครับของพระขุนแผนของพระมหาเคลื่อนแห่งวัด คูหาสวรรค์ นะด้านในเราก็จะเห็นเม็ดมวลสารต่างๆนะของว่านนะที่ว่านร้อยแปดนะที่ท่านนำมาผสม นะครับหน้าตา นะครับ ในส่วนของ เกศนี่คือเป็นลักษณะยอดเป็นบัวตูมนะครับใบหน้าเนี่ยคิ้วหน้าตาจมูกปากนี่คือคมชัดลักษณะหูคือเป็นลักษณะใบสีนะครับปรากฏเส้นคอเนี่ยคือสองเส้น นะมีสังกติเนี่ยพาดผ่านลงมานะบริเวณนี้ นะครับแล้วก็มีริ้วจีวรเนี่ยคาดเข้าไป นะเป็นพระที่ มีการจัดสร้างที่สวยงามนะครับลักษณะคือพิมพ์เนี่ยพระเนี่ยกดนะคมชัดทุกรายละเอียด นะครับ นี่ วรรณะสีนะครับก็บอกไปแล้วนะว่ามีทั้งเคลือบชะเล็กและก็ไม่เคลือบชะเล็กนะสีก็จะออกต่างวรรณะกันในส่วนของพระเนื้อว่าน นะแต่สิ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือลักษณะของพิมพ์ทรง นะแล้วก็ความแห้งนะของเนื้อ เนื้อหา นี่นะครับ ลักษณะหน้าตาของท่านพระขุนแผนของท่านจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยคือพระเนี่ยคือเป็นลักษณะคือปั๊ม นะก็จะมีในส่วนของ ร่องรอยของ คราบ ครีบของเนื้อเนี่ยคือปิ้นนะตั้งออกมานะยันเนี่ยที่ติดในส่วนลักษณะยันจงก็จะติดเลือนๆลักษณะอย่างนี้นะครับ ธรรมชาติของพระเนื้อว่านเนี่ยคือการยุบตัว นะการแยกตัวต่างๆเนี่ย คือเป็นปกตินะครับของพระเนื้อว่าน อ่านี่คือเนื้อหานะครับของพระของท่าน ลักษณะเป็นหลุมนี่คือเป็นธรรมชาตินะของพระเนื้อว่านการคลายตัวของว่านเมื่อแห้งตัว นะครับจัดว่าเป็น ของดีชิ้นหนึ่งนะครับของสายจังหวัดพัทลุงในวัดคูหาสวรรค์นะก็เป็นพระพิมพ์ขุนแผนนะครับ นี่ พระนี่มีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับคือไม่ใหญ่ นะครับก็อยู่ องค์เนี่ยคือกำลัง นี่ด้านข้างนะครับด้านข้างนี้ก็ เป็นลักษณะเรียบๆอย่างนี้ นะครับ แต่เป็นพระที่สร้างน้อยแล้วก็มี หายากนะครับในส่วนของพระขุนแผนของพระมหาเคลื่อนแห่งวัดคูหา นี่นะครับรายละเอียดด้านในก็จะเป็นลักษณะของเนื้อว่าน นี่การคลายตัวนะเป็น แบบนี้นะครับ นี่ดูอยากให้ดูพิมพ์มากกว่านะครับคือลักษณะของยันนี่มีทั้งถ้าพี่ๆเพื่อนๆเจอนี่ก็จะมีทั้งยันจมแล้วก็ยัน ยันนูนนะครับนี่หน้าตาอยากให้จดจำในส่วนของหน้าตาและพิมพ์ทรงมากกว่า นะครับ นี่นะครับในส่วนของกุมารก็จะเป็นลักษณะนอนอย่างนี้นะขาก็จะเป็นลักษณะที่ไขว้กัน นะครับในลักษณะของมือนะข้างที่ตั้งไว้บนหน้าตักลักษณะเราดูเนี่ยคือลักษณะเหมือนง่ามเหมือนก้ามปูนะครับ นะเข่าขวาเนี่ยทับเข่าเข่าซ้าย นะครับมือวางนั่ง นี่นะครับ ในส่วนของพิมพ์ทรง ก็เป็นพระที่เล่นไม่ยากนะครับ คือพระเนื้อว่าน นะพี่ๆก็น่าจะเข้าใจในส่วนของธรรมชาติของพระเนื้อว่าน แต่ นะที่นำมาให้รับชมก็คือพระเนี่ยมีจำนวนการสร้าง น้อยนะครับ ในบันทึกเนี่ยคือน่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน องค์ แล้วก็เป็นพระที่ หายากนะครับในพื้นที่ นะก็เอามาฝากกันนะคิดว่าคงมีประโยชน์ นะกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบเก็บสะสมและศึกษาในสายของจังหวัดพัทลุง ขุนแผนของพระมหาเคลื่อนแห่งวัดคูหาสวรรค์ก็เป็นหนึ่งใน วัตถุมงคลในสายเมตตานะครับที่ หายากชิ้นหนึ่งก็เอามาฝากกัน หากคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับ นะกดติดตามกันสำหรับทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับขุนแผนพระมหาเคลื่อน นะขอบคุณครับ